เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที ราว่าบักร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate 7รับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกองว้าว
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับใน best evil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม FAIRY TAIL: Forces Unite นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับแล้วก็มาอธิบายถึงระบบการสร้างคุณผู้ชมครับสร้างอะไรได้บ้างนะครับสร้างอุปกรณ์สร้างอาวุธนะครับถามว่าระบบนี้มันมีความสำคัญยังไงเราจะได้ใช้ตอนไหนล่ะจริงๆมันปลดล็อกให้เราตั้งแต่แรกแล้วคุณผู้ชมครับตั้งแต่แบบช่วงแรกๆเลยเราสามารถคราฟของได้แต่คราฟไปเพื่ออะไรนะครับในเมื่อช่วงแรกเลยครับเขาแจกของถูกต้องไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเป้าหมายมือใหม่ครับนี่จริงๆมันเป็นเวลานะถ้าคุณเข้ามาเล่นช่วงเนี้ยคุณจะได้นะครับคุณผู้ชมครับคุณจะได้ไปเลยอ่ะ ผมเลื่อนให้ดูนะครับคุณจะได้ทุกๆอย่างเลยนะครับที่เขาให้อ่ะไหนวะ เลเวลตัวละครนี่ครับผมดูผิดอันนะครับเลเวลตัวละครนะครับคุณเริ่มมาปุ๊บคุณเลเวล10ใช่ไหม คุณได้ครับชุดเลเวล10นะครับเนี่ย เวล20คุณก็ได้ชุดเวล20พอเวล30คุณก็ได้ชุดเวล30เวล50คุณก็ได้ชุดนะครับแล้วพอช่วงเลเวลไหนล่ะคุณถึงไม่ได้ชุดนี่ครับหลังจาก50นะครับ นั่นก็คือเลเวล60นั่นเองครับ เลเวล60เนี่ยคุณจะไม่ได้ชุดฟรีอีกต่อไปนะครับคุณต้องไปหาวัตถุดิบนะครับไปหาแบบแปลนนะครับเพื่อเอามาตีชุดทำชุดเองนะครับ นี่ครับคุณจะเริ่มใช้ได้จริงๆจังๆนะครับระบบนี้นะครับเมื่อตอนคุณเลเวล60ถ้าคุณอยากโหดขึ้นกว่าเดิมอยากพัฒนาต่อคุณต้อง craft ของครับถ้าคุณไม่ craft คุณกากกว่าเพื่อนครับ <laughs> คุณจะไม่สามารถสู้เพื่อนได้อะเอาจริงๆนะครับยิ่งแบบความเหลื่อมล้ำระหว่างสายฟรีสายเติมมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ครับเวลาคุณไม่ craft ของเนี่ยสายฟรีกับสายฟรีดวลกันคุณก็แพ้เพื่อนครับนะครับเพราะระบบนี้สำคัญมากครับวันนี้ผมจะมา craft ให้คุณผู้ชมดูนะครับผมจะมา craft หมวกก่อนแล้วกันนะครับมีหมวกมีสร้อยมีเกราะมีแหวนแล้วก็มีรองเท้าเนี่ยผมจะ craft พวกนี้ก่อนแล้วจากนั้นผมจะ เอาเขาเรียกอะไรเอา point นะครับไปฝังให้กับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ พอดีว่ามันมีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งนะครับนี่ครับเป้าหมายมือใหม่นะครับกดไปที่พัฒนาตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่นอยู่เหมือนผมนะครับดูแล้วก็ทำตามนะครับ มันจะมีอันนี้เว้ยนี่ครับแปลนอาวุธนะครับของคุณเล่นสายอะไรมันก็จะเป็นแปลนอาวุธนั้นๆนะครับเคียว อะไรคาถาหรือว่าหนังสืออะไรแบบเนี้ยของผมเป็นหมัดนะครับ คุณต้องทำการฝังพลอยเลเวล6นะครับจำนวน6เม็ดก่อนนะตอนนี้ผมฝังไปแล้ว2เม็ดนะครับ เนื่องจากว่าผมมีนะครับ เจ้าหมัดอันนี้นะครับเป็นหมัดเลเวล60แต่ว่าใส่ได้เลเวล40 งงไหม มันเป็นของสำหรับพวกสายเติมอ่ะคุณผู้ชมครับ VIP รู้สึกว่าจะได้มาจาก VIP แล้วแต่ผมจะไม่ผิดนะ เนี่ยมันใส่ พลอยเลเวล6ได้ครับผมก็เลยใส่ไป2เม็ดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเอาไปใส่ต่อกับของที่ผมจะ craft ต่อไปนี้แหละนะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะสร้างหมวกก่อนนะครับนี่ชิ้นส่วนที่จะใช้นะครับก็คือโลหะเวทนะครับได้จากไหนล่ะนี่ครับช่องทางได้รับ ซื้อก็ได้ครับนี่ ในราคา 200,000 ครับ <laughs> ต่อไปล่ะ ป่าปีศาจก็ได้เหมือนกันครับโอกาส drop นะอันนี้ผมจำได้ว่าผมไม่เคยซื้อนะครับผมน่าจะ drop มามากกว่านะครับฝึกพลังธาตุก็ได้เช่นกันครับอันนี้เป็นกิจกรรมรายวันอยู่แล้วนะครับไปหากันได้นะครับ ส่วนเพิ่มคอหล่อนะครับคอหล่อหาจากไหนนี่ครับ ดูได้เลยครับ อะไรหาจากไหนก็ไปหาตามนั้นครับส่วนแบบแปลนล่ะหาจากไหน ซื้อได้ครับ drop ได้ครับถ้าใครแบบขี้เกียจไปหานะครับมัน drop ยาก ก็ไปซื้อได้เลยครับผมโดยการใช้โกนะครับในการซื้อตอนนี้แพงมากๆคุณผู้ชมดูดิ 8,000 ทองถ้าเกิดว่าใครมีโกเยอะก็ซื้อไปแล้วกันนะครับต่อไปนะครับเป็นแม่พิมพ์รูป X นะครับได้จากไหนนะครับได้จากการที่เรากดสร้างนะครับแต่คนที่จะสร้างได้นะครับต้องอัพ skill ไปจนถึงเลเวล60ก่อนนะครับนั่นก็คือเราจะได้ แม่พิมพ์ X นะครับเลเวล60เราอัพเวลไหนมันก็จะได้เวลนั้นนะครับของผมเวล10พอกดสร้างนะครับมันก็จะได้เวลขั้นแรกก็จะเป็น40โอเคครับเมื่อครบแล้วนะครับผมก็จะทำการกดสร้างนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าลืมใช้คอหล่อด้วยนะครับคอหล่อสำคัญมากนะครับซื้อจากใน กิลก็ได้มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับซื้อมันมีหลายที่ที่มันให้ซื้อคอหล่อให้เราได้หาแลกแต้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่หลายที่นะครับแนะนำว่าควรใช้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรานะครับมีโอกาสได้ของม่วงเว้ย ของม่วงของทองนะครับมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับถ้าใส่คอหล่อนะครับอันนี้ก็จะเป็น preview status คร่าวๆนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ของทั่วไปนะครับก็จะได้ stat แบบนี้แต่ถ้าเกิดได้ของม่วงของส้มเนี่ยก็จะ stat ประมาณนี้ครับทุกคนนะโอเคผมเกิดสร้างเลยดีกว่านะครับไป ลุยกันเลยครับ ดูดิว่าจะได้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับขอของม่วง เอ้ย โอ้โหสุดยอด ได้ของม่วงครับทุกคนชั้นยอดนะครับโอเค stat ยังไง ว้าว stat สุดยอดครับดีกว่าของเดิมนะครับเยอะมากโอ้โหเพิ่ม mana แบบเยอะมากครับแล้วก็เพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับ def นะครับเยอะเยอะมากนะครับแล้วก็ seal resistance นะครับเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มี STR ใน S เอ้ยไม่ใช่ดิ STA เพิ่มมา12ด้วยทุกคน โอ้โหสุดยอดครับผมต้องกดใช้แล้วนะครับแบบนี้นะครับโอเคครับเปลี่ยน rune ไปเลยนะครับมาต่อไปคุณผู้ชมครับผมจะสร้างสร้อยต่อนะครับ ตอนนี้นะครับโลหะเวทหมดแล้วครับอ่ะซื้อเลยครับผมในราคา 200,000 จัดไปดีครับรออะไรครับคอหล่อก็ใส่ไปดีครับ แม่พิมพ์รูป V นะครับ เวล60ผมรู้สึกว่าผมเวลไม่ถึงนะครับเนี่ยผมอัพแค่เวล50นะครับก็เลยเสียดายนะครับแต้มกิลก็หมดแล้วนะครับถ้าอัพตอนนี้ก็คงจะไม่ทันนะครับทุกคน <laughs> ก็เลยคิดว่าซื้อดีกว่าครับ ดูดิราคาเท่าไหร่ อ่ะ 1,080 ก็เอาครับจัดมา1 EA เรียบร้อยครับ ผมจะสร้างเลยนะครับทุกคน ขอให้ได้ของม่วงนะครับไม่ม่วงก็ส้ม 1 2 3 ไปเลย ของม่วงครับคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดดีครับ อิ่มๆเลยครับวันนี้นะครับMagic Attack เอ๊ะทำไม Magic Attack กันเนี่ยช่างมันเถอะนะครับสร้อยมันก็เกี่ยวกับ Magic Attack กันแหละแล้วก็ Seal Hit นะครับเราจะไปเน้นที่ Seal Hit ครับ Seal Hit ได้128 100หรอโคตรเยอะครับ แล้วก็ป้องกันเวทนะครับ แล้วก็มีแถม strength มาด้วย14สุดยอดเลยครับแล้วก็มี AGI 8สุดยอดนะครับ ความทนทานนี่500ประเมิน900โอเค ในระดับที่เยอะเลยนะครับเนี่ยผมขอดู preview หน่อยนะนี่ครับเมื่อกี้ชั้นยอด สูงสุด141นะครับผมได้ stat เท่าไหร่นะ116อ่ะได้116นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ไม่ได้น้อยหน้านะครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับอย่างน้อยก็ได้ชั้นยอดอะครับ ต่อไปเป็นเกราะแสงศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะครับ เอาจริงๆเกราะเนี่ยผมมีเกราะที่เตรียมไว้แล้วครับผมเป็นเกราะเทพเจ้านะเป็นเกราะเลเวล70แต่สามารถใส่ได้ตอนเวล65นี่ครับ <laughs> ไม่รู้ว่าได้มายังไงนะครับน่าจะ VIP มากกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ผมก็จะกดสร้างเกราะเวล60ไปใส่ก่อนนะผมคิดว่าน่าจะอีกประมาณ 2-3 วันแหละถึงเราจะสามารถใส่เกราะอันนั้นได้อะก็เลยแบบสร้างไว้เลยดีกว่าครับทุกคนครับผมได้เอาไปเล่นก่อนนะครับมาไม่เสียดายครับ ตังหาใหม่ได้ครับ มันใช้ตังอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมครับก็ซื้อมาดีครับรออะไรอะ ต่อไปก็แม่พิมพ์รูป X อันนี้อีกแล้วครับอันนี้ก็ <laughs> ต้องซื้อเอานะคุณผู้ชมครับราคานี่ครับ960สุดยอดครับถูกมากๆครับซื้อดีครับรออะไร โกมันหาง่ายอยู่แล้วครับผมจะทำการกดสร้างแล้วนะครับขอให้ได้ของม่วงอีกเหมือนเดิมนะครับลุ้นนะครับว่าจะได้ stat เท่าไหร่นะครับ สูงสุดนะครับเป็น 1,630 มาลุ้นกันนะครับ 1 2 3 เอ้ยไม่ใช่ของม่วงอะครับโอ้โห เฮ้ยแต่ stat ก็ดีกว่าอันเก่านะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าใส่ไปก่อนได้นะครับเวล65ค่อยเปลี่ยนเป็นเกราะเทพเจ้า โอเค เปลี่ยนเลยครับทุกคน แค่นี้เอง ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะครับในส่วนของแหวนเนี่ย รู้สึกว่าผมมีแหวนอะไรที่แบบ แปลกๆอยู่แล้วเปล่าวะ แหวน50ครับทุกคน โอเคเปลี่ยนก็ได้ครับแหวน50HP 1,300 ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นแหวน60ล่ะ โห HP 1,800 ครับเริ่มต้นนะครับ แบบชั้นยอดนะแต่ถ้าแบบทั่วไปก็ 1,400 ก็เยอะกว่าอันเก่าอยู่ดีครับโอเค ไม่ลังเลแล้วครับ ต้องจัดแล้วครับแบบนี้ครับต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้นะครับบอกเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมลืมใส่คอหล่อหรือเปล่าตอนคราฟเสื้อ <laughs> จำไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปย้อนคลิปดูแล้วกันถ้าลืมใส่เนี่ยโอ้โหฮาเลยนะกูฮาเลยนะ <laughs> เสียดาย โอเคครับต่อไปผมก็ซื้อมาต่อครับผมแม่พิมพ์รูปโอเค 1,080 ซื้อมาดิครับ เพิ่มคอหล่ออย่าลืมเมื่อกี้กูลืมแน่เลยเนี่ยว่าเลยทำไมไม่ติดโอเคครับคุณผู้ชมครับผมจะสร้างแหวนครับ one two three ไม่ติดอะครับ <laughs> ไม่ติดชั้นยอด เฮ้ยแต่เลือดเพิ่มมาแบบเยอะโคตรๆครับเฮ้ยเดี๋ยว 1,700เลยเหรอ ใจเย็นนะ โอ้โหเป็นขั้นแบบสุดๆของระดับทั่วไปเลยนะครับเกือบขึ้นชั้นยอดอะคิดดูใช้ไปเลยแล้วกันนะครับมา อ่ะต่อไปก็จะเป็นรองเท้านะครับรองเท้าก็จัดมาดิครับรออะไร ซื้อไปหมดครับแม่พิมพ์รูปตัว X ผมว่าคนขายนี่น่าจะรวยแล้วนะครับ <laughs> ผมเปย์ไปประมาณ 3-4 อันแล้วอะ โอ้โหเปลี่ยนเจ้าบ้างดีกว่าเดี๋ยวคนเดิมมันจะรวยเกินไปนะครับมาเอ้ยแล้ว 1,200 ไม่เอา 1,200 ไม่เอา เอาไอคนนี้ละกันขายชิ้นเดียวมานะครับสมทบทุนช่วยเขานะครับเพิ่มคอหล่อครับคอหล่อลดไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเวล70ก็สร้างอีกรอบนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเสียดาย มา one two three ของม่วง ไม่ม่วงว่ะเฮ้ยหลังๆมันไม่ออกแล้วนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเอามาใช้ก่อนได้นะครับโอเค เดี๋ยวของเวล70นะครับเจอกันเอาจริงแน่นอนนะครับโอเคทุกคนครับเพียงเท่านี้ผมก็ได้ อุปกรณ์เลเวล60มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนพลอยนะเปลี่ยนพลอยเดี๋ยวกดตรงไหนว่ากดอัปเกรดโอเค ฝังพลอยนี่ครับมาผมจะทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับตรงนี้ใส่พลอยเวล6ได้นะครับเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการฝังพลอยเลเวล6นะครับครบ6เม็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับดูให้ดีเห็นไหม6เม็ดแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับก่อนเทพเจ้าที่ผมพูดถึงนะครับยังใส่ไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวผมจะไปทำการกดรับนะครับเป้าหมายมือใหม่ก่อนนะครับเป็น นี่ครับแปลนสร้างอาวุธนะครับรับมาเลยครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะทำการ craft หมัดต่อนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะ craft หมัดนะครับได้ชั้นยอดหรือเปล่านะครับก็คือถ้าดีกว่าอันเก่าเนี่ยผมใส่แทนเลยนะครับอันเก่าของผมเนี่ยมัน damage เท่าไหร่นะ192ครับทุกคนครับ damage 192เดี๋ยวผมจะ craft อันใหม่นะครับเราจะลุ้นนะครับให้มัน เยอะกว่า192เห็นไหม192มันเป็นแค่ stat เริ่มต้นของชั้นยอดอ่ะผมจะเอาให้แบบ เนี่ยไล่ๆกับ257เลยนะครับมาไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับซื้อต่อดีครับแม่พงแม่พิมพ์ครับไม่หวั่นนะครับพี่รวยโกนะครับบอกเลยมาจังหวะนี้นะครับคอหล่อใส่แล้วครับ นับ1ถึง3นะครับเหมือนเดิม one two three ขอเถอะขอเถอะขอเถอะสีม่วง เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นตรงข้างล่างล่ะ คืออะไรอะครับ เดี๋ยว คืออะไรอะครับ ตกลงมันอ๋อไม่ม่วงเหรอครับคุณผู้ชมครับไม่ม่วงว่ะโอ้โห ไม่ม่วงครับแต่พลังโจมตีเยอะกว่า โอ้โห เสียดายเลยนะเนี่ยไม่ม่วงครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่ม่วงแต่พลังโจมตีเยอะกว่า Magic Attack ก็เท่ากันเท่าเดิมส่วน Seal Hit โดนลดลงนะครับ Heal Power โดนลดผมว่าโอ้โหแสนเก่าดีกว่าคุณผู้ชมครับถ้าเพิ่มแบบเนี้ยเสียดายอะครับโอ้โหแปลนาวุธ1อันทั้งทีนะครับหายไปกับตาเลยครับลอยไปเลยโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ได้กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารทริคอะไรดีๆแบบนี้นะครับก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ